มีบ่งานบ้านให้น้องนี่ติ
ไม่สู้
หายากบ่
คนมาทำงานตอนนี้คนลายมือลายตีนมาโอ้โหเราลายมือลายตีน
หลายบ่คนทำงาน
แม่น
โอ
มาตอนนี้ห้าคน
้
กินในตีเลยก็ตำ
หกคน เจ็ดคนทั้งเจ้านี่
อืมเอื้อยชุกเจ้าก็โพด
นั่งนั่ง
คนหางานนำเจ้าหลายบ่เอื้อย หลายแฮงบ่ เขาตกงานบ่เลยเขาจะขึ้นมาไทย
ทั้งทั้งตกงานทั้งอยากขึ้นมา
บ่
เจ้าคนที่เจ็ดเลยนะ
ข่อยคนที่เจ็ดบ่
อืม ข่อยนั่งมานั่งรถมาเมื่อกี้ข่อยยังว่า โอ้ยว่าจะเป็นว่าคนทำงานลาสิไปหาในไสเด้
โอ้คนที่เจ็ดแล้วบ่ถามเจ้านี่
อือ
มื้อเดียวนี่นะ
นั่งรถมาเนี่ยยังนั่งคิดมาเลยอันนี้คือเรื่องจริง
อือหื
นั่งคิดเลยอู้ยสิไปหางานให้ใส่เข้าใส่เด้วะ
อ พี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่นนั่งรถมาหานะคะอ่ะขออนุญาต <laughs> เอื้อยเพิ่นนั่งรถมาหานะพี่น้องเอ้ยคนถามงานนำเพื่อนนั่นเจ็ดคนแล้วพี่น้องเจ็ดคนแล้ว โอ้โหแค่ว่าเป็นคนที่เจ็ด สวัสดีค่ะมาขอคนบาทเดียวกันนี่นะพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นเอาแกงหน่อไม้จากประเทศลาวมาฝาก นี่เลยจ้ะแซ่บๆนะคะโยโย่อันนี้จ้ะ อืมอยากกินแกงหน่อไม้จนตามหากันกระทุกกระจุยแกงหน่อไม้แล้วก็เดียวไอ้ซุก คนงาม <laughs> บ่ต้องห่วงดอกกล่องข่อยงามไปแล้วเลย
บ่ต้องลบติ
<laughs> แม่นบ่ต้องลบกล่องงามอยู่แล้ว โอ้เฮ็ดงานบ่เอื่อยมื้อ
เฮ็ดงานแต่ว่าเจ้านายบ่อยู่ นายไปเที่ยวเนาะ
อ๋อเราเฮ็ดงานบ้านคือกันบ่เนี่ย
แม่น
มีบ่งานบ้านให้น้องนี่ติ
ไม่สู้
หายากบ่
คนมาทำงานตอนนี้คนลายมือลายตีนมาโอ้โหเราลายมือลายตีน
หลายบ่คนทำงาน
แม่น
โอ
มาตอนนี้ห้าคน
้
กินในตีเลยก็ตำ
หกคน เจ็ดคนทั้งเจ้านี่
อืมเอื้อยชุกเจ้าก็โพด
นั่งนั่งกินส้มตำ
มันบ่เป็นตาแสบพะโล
อุ้ยตั้งห้าสิบบาท
ก็สิอยาก คนหางานนำเจ้าหลายบ่เอื้อย หลายแฮงบ่ เขาตกงานบ่เลยเขาจะขึ้นมาไทย
ทั้งทั้งตกงานทั้งอยากขึ้นมา
บ่ แสดงว่าเงินบาทเฮาเฟ้อแฮงเนาะ
เจ้าคนที่เจ็ดเลยนะ
ข่อยคนที่เจ็ดบ่
อืม ข่อยนั่งมานั่งรถมาเมื่อกี้ข่อยยังว่า โอ้ยว่าจะเป็นว่าคนทำงานลาสิไปหาในไสเด้
โอ้คนที่เจ็ดแล้วบ่ถามเจ้านี่
อือ
มื้อเดียวนี่นะ
นั่งรถมาเนี่ยยังนั่งคิดมาเลยอันนี้คือเรื่องจริง
อือหื
นั่งคิดเลยอู้ยสิไปหางานให้ใส่เข้าใส่เด้วะ
อ พี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่นนั่งรถมาหานะคะอ่ะขออนุญาต <laughs> เอื้อยเพิ่นนั่งรถมาหานะพี่น้องเอ้ยคนถามงานนำเพื่อนนั่นเจ็ดคนแล้วพี่น้องเจ็ดคนแล้ว โอ้โหแค่ว่าเป็นคนที่เจ็ด คิดเบิ่ง ยังปวดใจเลยบ่
ปวดใจดิ
ข่อยก็มีคนโทรมาหามื้อนี้ค่ะสองคน หางานให้แน่แล้วก็แชทมาในข้อความนำ สองคน แต่บ่ฮู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือบ่พี่นางสิบ่แม่นดอกเฮาบ่จักเนาะเพราะว่าคนที่โทรมาเป็นคนรู้จัก คนทางเมืองเรางามแฮ่ๆแต่เสียพี่อะ
ว้ายได้ทั้งได้ทั้งบวงทั้งเบียงเขา
มันจะกินไปแล้วก็พอออกเออ โอ้ยนี่จะดีมแหละว่ะโด
บัดตัวนี้เขาบ่กินซอยเขาบ่จัก
บอไปเสีย
กินไก่ก็ได้ละ
จะโอ้โหข่อยมาหาแกงหน่อไม้ด้วยจะบอก คนแรกไม่จะรู้นะหัวยังโอ้ยคุณน้อย พอความสื่อพอแบบว่า
อย่าอย่ามีหวังนั่งก็ลงทุนซื้อก๋วยเตี๋ยว
เออพอบอกว่าเขาไปมองหอยจะผัดบ่ไป อาจารย์ก็ได้นั่งเว้ากันยาวแล้วบ่ต้องหอบหันหอบนี่ เด็กน้อยก็ไปดินอยู่สโมสร
เขาอ้วนขึ้นแห้งบ่
อุ้ยข่อยบ่ฮู้ว่าจะเอาลูกจะมานำเอื้อย
แค่หยัง
คันเอาเด็กน้อยมาหั่น เฮาไปนั่งเว้ากันแล้วก็ให้พ่อเพิ่นอยู่กับเด็กน้อยอยู่สโมสรของเล่นเด็กน้อยหลายอย่างหลาย อืม
เฮ็ดงานหยัง
เป็นบ้าน
ก็เลยทำกันกับข่อยนั่นแหละ
อย่าลืมหางานให้ข่อยเด้อ บ่มีอะลีบ่งานฮะ คนไทม์ไลน์โพดเนาะ มื้อเดียวไทม์เลยเจ็ดคนโอ้โห วันเดียวคนถามงานเจ็ดคน เจ้าเด้บ่มีเวยสุข มีความในอะไรนี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มีหยังสิเว้ากับข่อย <laughs> มาเฮียนอยู่ไทยเบิดหนาฮักขนาดเฮียนป้อใดเลยนี่เอ้ย ผู้นี้เฮียนป้อใด
ตอบเขาดิ
เรียนป้อไหนครับปสองแล้วเหรอครับ อุ้ยพ่อก็ลาวแม่ก็ลาว ลูกมาเฮียนอยู่ไทยจนเบิดออกอยู่ไทยเบิดบ่นี่
บ่วงไป
ผู้นี้เฮียนแล้วบ่นี่
ยัง
ยังเนาะเฮียนแต่น้องอายผู้ชายปสอง เฮาได้เสียเงินหลายบ่เฮียนอยู่ไทย
นี่เรื่องอสอบ
ยังบ่เสียเด้
อสอบนี่
บ่ได้เสียบ่ โธ่ เฮียนฮอดปสองยังบ่ทันได้เสียเงิน
เขาลาดนั้นได้สัก
โอ้โหเป็นลูกคอเหรอคะ
ครอบครัวโอกบุญเนาะเฮ้ยสบายแล้วเฮาปักหลักปักฐานอยู่ไทยนี่แหละบ่ต้องเมื่อมันแหละบ้านลูกก็เฮียนอยู่ไทยเนาะเอ้ยสุก
โอ้ยเจ้านายเขามันดี
เอ้ย เจ้านายเราให้เฮียนบ่
มันน่าให้เฮียนบ่
โอ้ยสิเนาะไปก็
พากบานจักเทื่อก็เลยอยู่นี่เลย
เออเราก็เลยต้องเฮียนอยู่พี่ไง
โอ้
เพราะว่ามันก็เข้าโรงเรียนได้แล้วมันก็ต้องให้เฮียนอยู่พี่
เนาะ
แว่นแม่เก็บกระเป๋า
ขอแว่นแม่เก็บกระเป๋าแล้ว
เงินสดเดี๋ยวก็ให้เงินค่ารถค่าลากกว่านี้
หนึ่งร้อยบาทค่ะ ชื่ออะไรคะ
ทำไงก่อนคะ
ชื่ออะไรคะ
ทำไงก่อน
ดูค่ะ
ชื่ออะไรคะบอกชื่อก่อน หนูชื่ออะไร
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไรคะไม่งั้นไม่ได้หนึ่งเงินค่าหนม
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
หนูจะได้เงินซื้อขนมไหม
ทำไงก่อน
ขอบคุณสวยๆค่ะทำสวยๆค่ะทำยังไงสวยๆ
มือมือขึ้นตรงนี้มือสวย
อ่ะทำสวยๆยังไงคะ ค่ะ โอ้ยเป็นตาหักเป็นตาแพงเนาะโอ้ยพ่อก็เล่าแม่ก็เล่าลูกสมาออกหน้าไทยๆเบิดนะเฮ้ย แม่เอ้ย เห็นเนาะ
คุณค่ายัง
โอ้ยจะเป็นเพิ่นนาก็ไปให้พ่อ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
ขอบค่ะโอ้ยหมอใหญ่เว้าเล่าบ่ได้เลยบ่
บ่ใหญ่
ได้อยู่กับเรา
ได้ก็บ่หลายเนาะ โอ้เฮ็ดงานบ้านทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ สิบสามปีเลย โอ้เพิ่นให้เงินเดือนเท่าใดนะ
บ่แพงดอก
แพงบ่
อยู่ไปบ่แพง
หลักหมื่นขึ้นไปบ่สองคน
เออ
โอ้ก็โอเคอยู่ดอก
กลัวละวะคนละหมื่นกว่า
คนละหมื่นกว่าเนาะสองคนผัวเมียก็
เออลืมลูกละบาดนี้มาตลาดไป
เกือบสามหมื่นล่ะถือว่าโชคดีได้หายากเนาะเอ้ยสุกเนาะ
หายาก
ที่แบบว่าเฮ็ดงานบ้านแต่เฮาอยู่เป็นผัวเป็นเมียนี่แบบอยู่ครอบครัวนี่
ทั้งลูกทั้งเต่าครอบครัวนะโอ้
โอ้
บุสิเก็บบ่ได้บ่เดือนละหมื่นกว่า
อย่าเว้าเด้อเก็บบ่ได้ช่วงนี้
เฮ็ดหยังมันสิ
ไปเฮ็ดบัตรแล้วก็เมื่อบ้านนู่นนี่นั่น
ก็เมื่อ
มีแต่
อย่าไป
บ้านแล้ว
หาเงิน
พุ่นเด้อลูกเด้อมามาลูกมามา
ก็มาแล้วก็ลงสวนมะพร้าวอีกอยู่บ้านร้อย
พาน้องมา
หลายอย่างเก็บ
กว่าต้น
โอ้โห
บ่ได้
ปลูกอยู่บนไดสวนมะพร้าวฮะ
บ้านข้อยเอง
ปลูกอยู่บ้านพัวพุ่นเด้
อยู่ทางสวรรค์บ่
เออ
ข้อยไปอยู่บ้านพวน
ปีหนึ่งแล้วสิท่วมหัวแล้ว
สวนมะพร้าวนะ
อืมร้อยต้น
ร้อยกว่า
โอ้
โอ้ รวยเลยนะ
อือ
สั่งไปร้อยเท่าหาตก
โอ้โหพี่น้องเอ้ยซองครอบครัวเพิ่นนี่นะเพิ่นเอามะพร้าวหันจากฝั่งไทยบ่อ้าย
แม่น
แม่น
จากฝั่งไทยหันไปปลูกในฝั่งลาวหันร้อยกว่าต้นเพิ่นว่าสูงสิซ้ำหัวแหละ โอ้โหปีหนึ่งไอเดียสุดยอดเลยนะมาเฮ็ดงานอยู่ไทยนะพี่น้องเอ้ยเป็นแม่บ้านพ่อบ้านเนาะแล้วก็มีลูกนำสองคนลูกก็เฮียนอยู่ไทยนะโอ้โหสุดยอดนะโซมนะคะก็มะพร้าวเห็นบ่โอ้โห
ปีหนึ่ง
ร้อยกว่าต้นเลยนะ โอ้ โอ้โห
โอ้เราก็ตอนนี้ไม่จักไหลค่ะ
ฮะ
จะเฮกตา
เนื้อที่บ่
อือฮึ
เนื้อที่
เอ้ยมาเฮ็ดเฮือนอยู่ในฝั่งไทยจนกระทั่งได้เฮือนงามๆมามาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทย
ใช้ใช้เพื่อนเพิ่นใช้
นี่ได้เฮือนงามๆได้สวนมะพร้าวอีกโอ้โหความฝันเลยนะสวนมะพร้าวนี่สุดยอดเลยเอ้ย โอ้โหเอ้ยสุก
ดินสองเฮกตาร์ปลูกมะพร้าว
ดินสองเฮกตาร์หนึ่งบ่
บ่สองเฮกตาร์
รวมหมดห้าเฮกตาร์ดินข่อยแต่ว่าปลูกไปแค่สองเฮกตาร์เอง
ห้าเฮกตาร์พุ่น
รวมเบิดหันหาเฮกเฮกตาร์
ปลูกมะพร้าวสองเฮกตาร์
แต่ว่าปลูก ปลูกต้นพร้าวแค่สองเฮกตาร์
สอง เพราะว่าข่อย สิลงอย่างอื่นนำอีกเพราะว่า คิดว่า
เจ้าอ๋อก็ทำนี่เจ้ามะพร้าวนี่เจ้าเมื่อได้จังได
สั่งเมื่อเนาะ
สั่งในรถนี่บ่
สั่งแล้วเราก็ส่งเมื่อค่อยส่งเมื่อบริษัทเกรียงไกรส่ง
อ๋อบริษัทเกียงไก่ค่าพากแพงบ่อ้าย
ก็ทั้งสั่งทั้งส่งก็ห้าพัน
แต่ว่าลูกๆจะไปนั่นลูก
จักต้นห้าพันนะ
ร้อยซาว
ร้อยเศร้าต้นห้าพันอุ้ยมันถูกขนาดใด ถูก
ปีถึงห้าปีแหละของเราเพราะว่าการดูแลบางทีมัน
เนาะ อ๋อพอดีในระหว่างนี้เขาก็เฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยก่อนเนาะในระหว่างที่เขาปลูกต้นมะพร้าวเขาใหญ่อ่ะ
อืม
โอ้โหสุดยอด ข่อยอยู่ไทยมาเศร้ากว่าปีแล้วข่อยยังบ่มีไอเดียคือเจ้าเลยอ่ะ
อ้ายปลูกอยู่บ้านกระจ้างให้ก็อายุแล้วในเฮือนก็ได้
จ้างเขาเนี่ยว่าเนี่ยมันซื้อเนี่ยก็ตัดหญ้ายัง
ก็บ่ได้แพงดอกก็ให้เขาเดือนละพันแต่ว่าเราก็มีการช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนั่นแหละเขาเบิกให้เราเราก็
ยังมาจ่ายเงินเขาอยู่นี่
โอ
มีหยังก็เขาขาด้เคินเราก็ว่ากันตาม
โอ้ ก็คือมีอ้ายเพิ่นซอยเบิ่งเนาะ
จ้าให้เบิ่ง
แล้วบัดนี้โตที่ยังเหลือหันที่อ้ายเว้าว่าเหลือสามเฮกตาร์หันอ้ายสิปลูกอิหยังบัดนี้
ยังคิดอยู่ว่าสิเอาลงพวก
บ่มันบ่ได้อยู่นำ ถ้าเขาเก็บ
ของกินนะบัดนี้ก็สิเป็นพวกมักม่วงมักหยังไปซั่นละ ย้ายไปว่าซั่น
สุดยอดอะเอ้ยสุกมันบ่แม่นเขาทามันสุดยอดโลดนะข่อยบอกว่าสุดยอดโลด ข่อยหันมีความฝันแบบนี้แต่ข่อยหันเฮ็ดบ่ได้ซื่อๆข่อยบ่
มันดินหลาย
เพราะว่าไอ้
คิดนะว่า
ได้มันบ่บ่มีดินหลายคือเพิ่น
บักม่วง
บ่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 อ้ายต้นมะพร้าวที่เจ้าซื้อเมื่อหันต้นสูงปานใด
บ่สูงบ่สูงต้นน้อยต้น
ต้นราคาละสามสิบกว่าบาทหั่นบ่
ประมาณ เออสามสิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบบาทนั่นแหละ
บ่
อืม
ถ้าเฮาเอาหลายๆนี่เขาก็อันนี้เนาะ
แม่น
โอ้แสดงว่า
หลายเขาก็ลดให้แล้วมัน
แสดงว่าค่าส่งบ่แพงนะรวมทั้งซื้อทั้งอิหยังร้อยกว่าต้นนี่ ห้าพัน นี่ถือว่าบ่แพงนะเอ้ยสุกสำหรับข่อยอลีนะ โอ้โหมันสุดยอดเลยล่ะ
แต่เดี๋ยวบ่ฮู้แต่กี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน
สร้างด้นแล้วบ่อ้ายปีหนึงเลยเนาะ
ปีหนึ่งแล้ว
เออแต่ตอนนี้มันก็น่าสิสี่สิบห้าบาทแล้วเนาะ
ตอนนี้มันอาจจะแพง
ยังบ่ฮอดปีคักซ้ำ
บ่ทันได้ถึงปีคักบ่นี่ เฮาโหดน้ำอยู่บ่มักมันมะพร้าวที่เฮาปลูก
โอ้ฮดแล้วฮดแล้ว
โหกตลอดโหดตลอดเนาะ
ไหนข่อยเสียเดือนหนึ่งกัน ห้วยช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็เกือบเดือนละ หกแสนห้าแสน
ค่าน้ำบ่
เกือบเดือนละพันเนาะ
เออ
มะพร้าวอันนี้มันมักน้ำอยู่แล้ว
เออ
เห็นบ่อยู่ประเทศไทยเขาปลูกเขาสิเฮ็ด
เฮาปลูกในไร่นาบ่ลองเฮาปลูกในได
บ่นี่เนื้อที่เลย
คือไอ้หน้าบ้านเขาจะเป็นแบบนี้แม่นบ่อันนี้ก็คือถนนนี่อันนี้ถนนนี่อันนี้หน้า
เออเออเออ เออ
นี่ถนนถนน
บ้านเขาเลย
เอ
ยาวเลย
ถนนในหมู่บ้าน
อยาวเลย
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าข้างหลังมันสิเป็นถงหน้าเด้ถงหน้าพอไปแล้ว
อ๋อเฮาปลูกในทุ่งนาบ่อ้าย
บ่แล้วหน้าบ้านนั่นแหละหน้าบ้านเขาเองดินเจ้าของ
หน้าบ้านเลยเนาะ แต่ถ้าเฮาปลูกในทุ่งนาเนี่ยเฮาต้องคูนดินขึ้นบ่
ก็แล้วแต่
และเราต้องเบิ่ง
เนาะก็ต้องเบิ่งตามนั้น
เพราะว่าน้ำมันท่วมเนาะ
เบิ่งว่ามัน
ทำน้ำท่วมนี่คือใต้เนาะ
มันลูกมันหยังว่าเออมันสามารถน้ำไหลถิ่มเลยได้เลยบ่
อืม ถ้ามันใหญ่แล้วก็บ่เป็นหยังถ้ามันน้อยนั่นแหละสำคัญ
ใต้เนาะ
อืมยันบ่รอด
คันน้ำเราไหลถิ่มเลยไหลไหลไปเลยผ่านเลยมันก็บ่บ่จำเป็นต้องคูด
จ้าลูก
อืม
ตรงหน้าก็
โอ้สุดยอดว่ะ อู้ยจะโชคดีขนาดเอื้อจอดเอ้ย <laughs> เอื้อจอนบ่
จอด
เออจอดเราโชคดีขนาดเลยว่ะโอ้ โอ้ยอยู่นี่ไปก่อนสันนาเฮียนไปก่อนลูกก็ได้อีกสี่ห้าปีเนาะพอดีมอนี่เฮียนจบเนาะเฮียนจบประถมพอดีพอดีมออ้ายเฮียนจบประถม
บ่สิบ่ได้มี
มอมีความรู้อยู่ฝั่งไทยมันก็ดีได้
ก็เบิ่งตามสภาพแล้วเราก็คอยสอนไป
บ่ดอกมันบ่ยากดอกภาษาลาวกับภาษาไทยมันเฮียนง่ายอยู่ แต่ว่าหลักๆเฮาก็เฮียนไทยก่อนเนาะเฮามีโอกาสเฮียน
แต่ว่าแต่ว่าการศึกษามันก็เออก็ก็แม่นอยู่มาบ้านเราก็โอเคส่ำ ป.สี่ ป.ห้าก็ยังสามารถมาเรียนบ้านเราได้
แม่นได้ บ้านเฮาก็หลักๆก็เพื่อสิเป็นหนังสือก็เฮียนปสี่ปห้าพุ่นแหละจังได้เป็น
ข้อยยังดีใจได้ลูกข้อยขึ้นไปอยู่สาละวัน
อืม ดีใจบ่
มันอยู่ในเมืองเด้แหละบ้านนี้การเรียน
โอ้ได้ความหูจากเราหลายนะคะเฮาก็สิได้ล่ำลาพาจากนะพี่น้องเอ้ยแพรว่ามามื้อนี้นะได้ไอเดียมากๆเลยนะคะได้ไอเดียจากเพื่อนหลายมากๆเลยเนาะเพื่อนเฮ็ดงานเป็นแม่บ้านนะทุกคนทั้งผัวทั้งเมียนะคะแล้วก็ลูกก็มาเฮียนอยู่ทางฝั่งไทยเบิดทั้งสองคนนะคะ พี่น้องนะคะ แถมนะคะได้ความรู้โดยการที่แบบว่าเฮ็ดงานเก็บเงินนะคะ แล้วก็ไปเฮ็ดเกษตรอยู่ทางฝั่งลาวนั่นเองนะทุกคนและที่สำคัญคือเจ้านายอยู่ทางฝั่งไทยนะทุกคนเป็นคนที่แบบว่าแนะนำและก็อ่าให้ไอเดียหรือว่าให้ความคิดเห็นนะคะ ทุกคนนะคะ คือว่าสุดยอดเลยนายจ้างคนไทยแบบสุดๆนะคะ นี่เราก็จะได้อำลาพาจากกันแล้วนะคะ พี่น้องนะคะเพจคลิปนี้นะคะพี่ว่าก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยค่ะ มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายพูนเผิดบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายค่ะ น้องปัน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 เหรอคะ
บ๊ายบายค่ะ ค่ะคุณ
ปันปันบ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ปันปัน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยเร็วสวัสดีค่ะ
น้องกลับบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
ค่ะหยุดโอ้ยสุขภาพแข็งแรงได้อล่ะเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อยินบอเป็นเด็กขู่ผู้ดีเด้อจะเป็นงามโอ้ยเฮ็ดซบตากระโตบาดนี้โอ้ยบ๊ายบายค่ะลูกไป อืม บ๊ายบายครับครับอืมจักความขนาดเลย
เดี๋ยวไปหาบ่ไปบ่ไปหมด